จากพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สะท้อนถึงความตั้งมั่นในพระราชฤทัยที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด แนวพระราชดำริและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้ราษฎรของพระองค์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ในเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ตั้งแต่เริ่มต้นการระบาดของโรค ทรงคาดการณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่จะไม่จบลงในเร็ววัน โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนมาก เพื่อจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่กระทรวงสาธารณสุข และโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะเมื่อเกิดการแพร่ระบาดแบบกลุ่มก้อน มีกลุ่มผู้เสี่ยงในหลายพื้นที่ หากตรวจค้นหาโรคล่าช้า จะยิ่งทำให้แพร่ระบาดกระจายเร็วขึ้น จึงได้พระราชทานแนวทางในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อได้ทันท่วงที นอกจากความห่วงใยในสุขภาพและคุณภาพชีวิตของราษฎรทุกหมู่เหล่าแล้ว ยังทรงมีพระเมตตา ดูแลต่อผู้ต้องขังที่เจ็บป่วย ให้สามารถเข้าถึงบริการด้านการแพทย์ที่มีมาตรฐานตามหลักสากล ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่โครงการราชทานปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ในการจัดซื้อเครื่องมือครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลแม่ข่ายและเรือนจำ ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพในการให้บริการด้านการสาธารณสุข แก่ประชาชนทั่วไปและผู้ต้องขังในเขตพื้นที่อำเภอนั้นๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้าพระราชฤทัยและทรงรับรู้ถึงความเหน็ดเหนื่อยของบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องปฏิบัติงานอย่างหนัก ด้วยความทุ่มเทกำลังกายเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้แทนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลสนามที่ให้บริการรักษาผู้ป่วย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกำลังใจและถุงพระราชทานกำลังใจ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง ดังน้ำพระราชฤทัยแสดงถึงความห่วงใยที่ทรงมีต่อบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเเก้า อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกิดจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งแต่เดิมเป็นสนามม้านางเลิ้งสร้างบนที่ดินในพระประมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นของขวัญพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยทั้งนี้ยังเป็นสวนสาธารณะแหล่งความรู้แนวพระราชดำริผ่านองค์ความรู้น้ำและป่าใจกลางกรุงเทพมหานครซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้ได้ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันอันใกล้ชิดระหว่างประสบกนิกรชาวไทยและสถาบันพระมหากษัตริย์อีกแห่งหนึ่งยิ่งกว่านั้นสวนสาธารณะแห่งนี้ในยามเกิดอุทกภัยยังทำหน้าที่เป็นแก้มลิงแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครโดยเชื่อมคลองผดุงกรุงเกษมกับคลองเปรมประชากรและคลองสามเสนด้วย ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในทุกมิติทั่วทุกภาคของประเทศ และเมื่อเกิดวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอย่างใกล้ชิดด้วยความห่วงใย จึงได้พระราชทานพระราชานุมัติให้มูลนิธิชัยพัฒนาใช้งบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อมอบให้แก่โรงพยาบาลต่างๆสายใยแห่งความรักที่ทรงมีต่อประสบกนิกรไม่มีวันสิ้นสุด นอกจากพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นแก่โรงพยาบาลต่างๆแล้ว ยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสนับสนุนการจัดซื้ออาหารกล่องสำหรับนำไปมอบให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนแออัด การสร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะปกติหรือในช่วงภัยพิบัติโครงการทหารพันธุ์ดีจึงเป็นอีกหนึ่งในแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารตามแนวพระราชดำริได้อย่างยั่งยืนมีการจัดสรรพื้นที่ในหน่วยทหารสำหรับปลูกผักปลอดภัยปลูกไม้ยืนต้นเลี้ยงปลาและเลี้ยงสัตว์ผลผลิตนำมาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาย่อมเยาทั้งยังสำรองเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อสำรองให้แก่เกษตรกรในยามวิกฤต ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี นอกจากจะทรงเป็นที่รู้จักและทรงได้รับการยกย่องจากประชาคมโลก ในฐานะนักวิทยาศาสตร์สตรีที่มีบทบาทสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และการสาธารณสุขของประเทศไทยและนานาชาติแล้ว ยังทรงมีพระปรีชาสามารถสนพระทัยในงานศิลปะเป็นอย่างยิ่ง ด้วยพระปรีชาสามารถทรงได้รับการทูลเกล้าถวายพระสมัญญาสิริศิลปินจากรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานสัญลักษณ์สิริศิลปิน และพระราชทานดอกไม้แสดงความยินดี แก่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในโอกาสนี้ด้วย เช่นเช่นเดียวกับน้ำพระทัยอันเปี่ยมล้นของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงงานหนักเพื่อความอยู่ดีมีสุขของปวงสกนิกรมาโดยตลอด ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญในการป้องกันเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดในประเทศไทยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทรงจัดหาวัคซีนเพื่อกระจายให้แก่ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนอย่างรวดเร็ว อันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในความทุกข์ร้อนจากเหตุอุทกภัยที่สร้างความยากลำบากแก่ประชาชนคนไทยในหลายพื้นที่อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก็ทรงไม่นิ่งนอนพระทัย พระราชทานความช่วยเหลือทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค เป็นถุงพระราชทานเพื่อช่วยเหลือให้ราษฎรได้บรรเทาความเดือดร้อน เป็นขวัญกำลังใจให้ก้าวผ่านความยากลำบากไปได้ ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ทรงเห็นว่าการศึกษาวิจัยยารักษาการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มีความจำเป็นเร่งด่วน ทรงเพียรพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อแบ่งเบาภาระของรัฐบาล ทรงเริ่มโครงการวิจัยเพื่อเร่งพัฒนายาในรูปแบบต่างๆ โดยทรงค้นพบขั้นตอนการสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวีย และทรงประสบความสำเร็จสองวิธี และมีพระกรุณาธิคุณ พระราชทานเทคโนโลยี การสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวีย ที่ทรงประสบความสำเร็จ แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อนำไปต่อยอดการผลิตระดับอุตสาหกรรมให้แก่ประชาชนคนไทยทุกคน ความสำเร็จนี้จะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตตัวยาได้ภายในประเทศ ซึ่งในสถานการณ์อันโหดร้ายนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรี กรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ทรงห่วงใยและมีพระวิริยะในการแก้ไขปัญหามาโดยตลอด โดยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทาน สัญลักษณ์แห่งขวัญและกำลังใจ บรรจุข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไปมอบช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมกับจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อนพึ่งพา ประกอบอาหารปรุงสดใหม่ เสริมสร้างพลังในการขับเคลื่อนชีวิตให้ก้าวผ่านช่วงเวลาวิกฤต จึงนับเป็นความโชคดีของปวงประสบกนิกรชาวไทยและผืนแผ่นดินไทย ภายใต้ร่มพระบารมี พระบรมราชจักรีวงศ์ อันเป็นเสมือนหลักชัย ประสานใจคนไทย ให้รวมพลังเพื่อก้าวข้ามผ่านวิกฤตร้าย ฟื้นคืนความเข้มแข็ง สร้างชาติไทยให้มีความเจริญรุ่งเรือง จวบจนถึงปัจจุบัน